สวัสดีครับเพื่อนๆครับอยู่กับผมในช่องมุมมองเพื่อนบ้านนะครับผมวันนี้ก็มีเรื่องราวเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน มีสาวชาวต่างชาตินะครับผมออกมาอัดคลิปวิดีโอ พูดถึงนะครับการที่เธอย้ายมาอยู่ประเทศไทยได้เพียง 3 สัปดาห์นะครับในระหว่างที่เธออัดคลิปวิดีโอเนี่ยเธอก็โพสต์ภาพที่เธอได้รับบาดเจ็บในการมาอยู่ประเทศไทยให้ทุกคนได้ดู ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆดูไม่จบอาจจะตกใจเอ๊ะเธอเป็นอะไรเหรอ เธอโดนทำร้ายเหรอ ใครทำร้ายเธอเหรอ ฟังให้จบนะครับ ซึ่งเธอบอกว่าเธอไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะได้รับน้ำใจมากมายจากคนไทย อุบัติเหตุที่เธอได้รับเนี่ยไม่มีใครไปทำร้ายเธอนะครับ เธอบอกว่าเธอลงมาจากอพาร์ตเมนต์ที่เธอพักนะครับ กะว่าจะไปเดินเล่นที่สวนอะไรสักอย่างหนึ่ง ปรากฏว่าเธอเนี่ยขณะที่เดินฟุตบาท เธอก็มองไปทั่วเลย มองอากาศ มองท้องฟ้า มองรถ แต่เผอิญนะครับไม่ได้มองฟุตบาท ทำให้เธอเนี่ยล้มนะครับ ล้มนะครับ หัวเธอกระแทกนะครับผมแล้วก็ขาเธอเนี่ยก็เจ็บนะฮะตอนแรกเธอก็รู้สึกขยับตัวเนี่ยแล้วรู้สึกเจ็บ เธอก็เลยเอ๊ะไม่เป็นไรเดี๋ยวพักสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน พักเนี่ยก็คือเธอกะว่าจะให้อาการดีขึ้นแล้วเธอถึงจะลุกถูกไหมครับ แต่ปรากฏว่า คนไทยเป็น10คนนะครับผมพยายามเข้าไปช่วยเธอ แล้วหลายบางคนก็โทรเรียกรถพยาบาล ซึ่งเธอบอกว่าเธอไม่เป็นไร เธอไม่เป็นไร เธอเพียงแค่ต้องการพักเฉยๆ แต่ทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยคุณต้องไปหาหมอนะครับ คนประมาณ 10 คนเดิน ลุมเธอนะครับ แล้วก็พยายามถามอาการของเธอว่าเจ็บตรงไหน เพราะว่าเธอเนี่ยมีเลือดออกนั่นเองนะครับ แต่เธอก็ยังย้ำว่าเธอบอกว่าเธอเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ แล้วเธอก็เลยอ่ะลองลุกขึ้น หลังจากที่เธอลุกขึ้นนะครับ ก็มีคนเข้าไปคุยกับเธอบอกว่าเฮ้ย คุณน่ะเลือดออกนะครับผมคุณอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะ คุณต้องไปหาหมอนะครับ เธอบอกว่าเธอโอเค เธอไม่เป็นไรนะครับผมแต่เธอก็ถ่ายรูปของเธอเอามาดูเฮ้ยนะมิน่านะทุกคนถึงอยากพาเธอไปหาหมอ เพราะว่าอาการมันดูเหมือนเลือดออก แต่เธอบอกว่าเธอไหว เธอไม่ได้เจ็บอะไรมากมาย เพียงแต่ว่าตอนที่เธอเนี่ยยังไม่ลุกเพราะว่าเธอรู้สึกว่าเธออยากพักเฉยๆไว้ถ้าเกิดว่าเธอหายดีขึ้นแล้วเธอถึงจะลุกอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะมีคลิปวิดีโอมาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมไปดูคลิปกันครับ
Here, another day in Bangkok. Travel story. So not long after moving here, honestly about 3 weeks, I left my apartment for a wander. Probably was looking at my phone or the sky or anywhere but my feet, and I took a fall on the terrible pavements of Bangkok. They are lethal.
Anyway, I went down hard, landed on my face, and my ankle twisted. Obviously, I think that rolled before I fell anyway. The point of the story is, as I was laying there trying to be inconspicuous so no one could see me, I just thought, I just have a little rest. I won't get up just yet. I'll just stay down because I feel a bit sore. No, 10, at least 10 Thai people came running to my aid. Motorbikes turned around in the middle on the wrong way and came back to me. People wanted to call an ambulance. Beautiful, lovely, helpful Thai people. And because I'm a Kiwi, you know, we just want to go, no, I'm fine, I'm fine, nothing to see here, don't, you know, I'm fine. I just wanted to lay there, lick my wounds, but I thought, oh, they'll never leave me alone. I'll have to get up. So I got up and smiling at everybody, <laughs> nodding, crying a little, quietly to myself, and limped home and turned around to see that all 10 people were still following me all the way back to my apartment. A good 100 metres they followed me all the way back. And then the security guards came out and first aid was administered and people tried to say, you need to go to the hospital. I didn't. I'm going to post a little picture here of what I look like so you can imagine why everyone was so terrified. Anyway, just another day in Bangkok. And if you want to know how kind the Thai people are, have an accident. Can highly recommend.
นั่นแหละครับผมดูคลิปตอนแรกนี่ผมตกใจเลยนะครับ ว่าเอ๊ะใครไปทำร้ายนักท่องเที่ยวอีกแล้วเนี่ย ปรากฏว่าไม่มีใครไปทำร้ายนะครับ คือเธอเนี่ยประสบอุบัติเหตุกับฟุตบาทไทยนะครับผมฟุตบาทไทยนี่ขึ้นชื่อจริงๆ อย่าว่าแต่ต่างชาติเลย คนไทยเองก็เจอนะครับฟุตบาทไทย ซึ่งในคลิปวิดีโอเนี่ยตอนช่วงท้ายๆเธอบอกว่าอยากรู้ว่าคนไทยเนี่ยจิตใจดีแค่ไหนนะครับ คุณต้องมาสัมผัสเอง สิ่งที่เธอได้รับเนี่ยพูดทั้งน้ำตาซึมๆ ตาแดงๆนะครับ ว่าเธอเนี่ยนะครับ เธอบอกว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับผมพวกเขาจะคอยเป็นห่วงดูแลพวกคุณอยู่ตลอดเวลาไม่ต้องกลัวคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแน่นอน ถ้าเกิดคุณมาอยู่ประเทศไทย ถ้าอยากรู้ว่าคนไทยเป็นมิตร คนไทยใจดีแน่นอนใจดีหรือเปล่า คุณดูสิ่งที่ฉันได้รับนะฮะซึ่งนะเธอก็ถ้าเกิดไม่ได้ เธอไปคนเดียว เธอไปคนเดียวนะครับ ถ้าเป็นต่างประเทศนะครับ อาจจะไม่มีใครช่วยเธอก็ได้นะฮะ บางคนไปคอมเมนต์บอกว่าถ้าเป็นต่างประเทศนะ พวกเขาจะไม่ช่วยเธอแถมยังจะเอาทรัพย์สินของมีค่าของเธอด้วยซ้ำไป แต่คนไทยไม่ใช่นะครับผม บางคนนะครับขี่มอเตอร์ไซค์มาก็จอดลงมาดูเธอนะครับ ช่วยเธอตอนที่เธอเดินกลับอพาร์ตเมนต์เนี่ยประมาณ 10 คนเนี่ยก็ยืนรอเธอว่าเธอเนี่ยจะไหวไหม มีอยู่คนนึงมาพยุงเธอด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวประทับใจที่นักท่องเที่ยวเนี่ยออกมาพูดถึงเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับ บอกว่าชื่นชมคนไทยเนี่ยมีน้ำใจจริง ๆ เลยนะครับ ก็มีคอมเมนต์ซึ่งคลิปเนี่ยเธอเพิ่งโพสต์ไปนะครับ ซึ่งอาจจะยังมีคนไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ ใครอยากไปให้กำลังใจเธอ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้เข้าไปดูกัน ผมคงไม่ได้ใส่ซับเป็นภาษาไทย แต่ผมแปลประมาณนี้นะครับ พูดให้เพื่อนๆ ทุกคนได้ฟังกันนะครับ หลังจากคนไทยเห็นคลิปนะครับ ก็เข้าไปแสดงความคิดเห็น บางคนก็บอกว่าขอโทษสำหรับสภาพของฟุตบาทที่ไม่ดีของเราด้วยนะอะไรอย่างนี้นะครับเธอบอกว่าเธอโอเคนะครับไม่เป็นไรนะครับบางคนก็มาคอมเมนต์บอกว่าหากคุณรู้สึกว่ามีผลข้างเคียงใดๆเนี่ยคุณสามารถไปโรงพยาบาลได้ทันทีการดูแลสุขภาพในโรงพยาบาลไทยไม่แพงเกินไป กรุณาดูแลตัวคุณเองด้วยนะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นชาวต่างชาตินะครับบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่ฉันเนี่ย ชนมอเตอร์ไซค์ของฉันในเชียงใหม่บนภูเขาภายใน5วินาทีนะครับของการชนของฉันเนี่ย สาบานว่ามีชาวบ้านเป็น10คนออกมาจากที่ไหนแล้วด้วยชุดปฐมพยาบาลและถุงน้ำแข็งอันนี้เป็นชาวต่างชาตินะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับผมเขาบอกว่าคุณมองโลกในแง่ดีมากและมันก็น่ารักจริงๆนะครับผมคอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่าเยี่ยมมากที่ตอนนี้คุณสบายดีเพราะพวกเขาเป็นคนที่เสียชีวิตจากการตกลงไปในหลุมข้างทางเท้าในประเทศไทยอ่ะคนนี้ก็มาบอกว่าเออนะฟุตบาทไทยเนี่ยยังไงก็เดินระวังหน่อยนะจริงๆเธอก็โทษตัวเองนะเพราะว่าเธอเนี่ยมัวแต่เดินดูนกดูต้นไม้ดูอะไรลืมดูฟุตบาทนะครับก็เลยทำให้เธอประสบอุบัติเหตุนั่นเองนะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่าอู้นะหวังว่าเธอจะสบายดีนะตอนนี้ขอโทษที่ทำให้ทางเท้าเนี่ยเลอะเทอะทั่วไปนะช่วยระวังตัวด้วยแล้วกันนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับผมเขาบอกว่าฉันขอให้คุณฟื้นตัวโดยรวดเร็วนะครับผมจากคนไทยนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฟุตบาทไทยเนี่ยอันตรายนะคุณระวังด้วยนะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับผมเขาบอกว่า ฉันอยากจะพาคุณไปกินอาหารทั้งหมดในประเทศไทยเพื่อขอโทษคุณสำหรับข้อบกพร่องของประเทศไทยของฉันนะครับคอมเมนต์ต่อมานะครับผมเขาบอกว่าฉันขอถามเลยว่าทางเท้าอยู่ที่ไหนดังนั้นฉันจึงสามารถจัดทีมเพื่อแก้ไข ใช่จริงๆผมไม่รู้ว่าต่างชาติเนี่ยโหลดแอป Traffy Fondue แล้วแจ้งได้ไหมอันนี้ผมไม่ทราบนะครับก็ต้องเข้าใจเนาะนะกรุงเทพเราพื้นที่มันเยอะนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันเป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ใน คิวแลนด์หรือฟินแลนด์นะครับผมฉันสามารถเล่าเรื่องราวมากมายให้คุณฟังว่านะครับคนไทยเนี่ยใจดีแค่ไหนนะครับคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเชื่อเถอะว่าคนไทยเนี่ยจะคอยช่วยเหลือคนตลอดและพวกเขาเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตัวนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าขอให้คุณหายโดยเร็วนะครับทางที่ดีคุณควรไปหาหมอมากกว่าอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆค่าใช้จ่ายไม่แพงหรอกนะครับผมก็ต้องบอกว่าผมดูสีหน้าเธอเนี่ยเธอรู้สึกดีใจอิ่มเอมใจนะครับทุกคนคืออย่าลืมนะครับว่าเธอเนี่ยมาเพียงแค่คนเดียวนะครับมาเที่ยวคนเดียวแล้วมาประเทศไทยได้3สัปดาห์นะครับอาจจะยังเดินไม่ทั่วโน่นนี่นั่นเธอก็แน่นอนนะเป็นนักท่องเที่ยวเธอก็อาจจะเคยชินกับการเดินอยู่ที่บ้านตัวเองนะครับไม่ได้ระวังนะฟุตบาทไทยก็อย่างที่เราเห็นบางคนก็ตกท่อก็มีนะครับบางคนก็เดินชนโน่นนี่นั่นโดยไม่มีไม้กั้นราวกั้นก็มีนะครับตอนแรกผมดูคลิปผมก็โอ้โหอะไรเนี่ยใครทำร้ายนักท่องเที่ยวแต่ปรากฏว่านะครับสิ่งที่เธอได้รับไม่ใช่ภาพที่พวกเราได้เห็นนะครับเป็นภาพของความประทับใจที่คนไทยมีให้เธอช่วยเหลือเธอในตอนที่เธอเนี่ยลำบากนะครับก็ต้องบอกว่าสาวคนนี้นะครับผมประทับใจกับสิ่งที่ได้รับจากคนไทยนะครับนี่แหละครับผมเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับที่ คนไทยทำแต่ชาวต่างชาติเนี่ยเขาซาบซึ้งใจนะครับอ่ะเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่มีความคิดเห็นยังไงนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วครับผม สวัสดีนะครับ